ผมจะลองคำนวณขนาดพื้นที่หน้าตัดของสายไฟเส้นนี้ดูนะครับ สายไฟเส้นนี้ผู้ผลิตระบุขนาดพื้นที่หน้าตัดของมันมาที่ สิบ square มิลนะครับ จะมีสายทองแดงเจ็ดเส้นตีเกลียวกันอยู่นะครับ อันนี้ผมตัดแล้วก็ปอกออกมาแล้ว ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดเส้นนะครับ มันตีเกลียวกันอยู่ สอง สี่ หก เจ็ด ผมจะวัดดูว่าสายทองแดงแต่ละเส้นเนี่ย มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางกี่มิลลิเมตร ผมจะใช้เวอร์เนียร์แคลิปเปอร์วัดเส้นผ่านศูนย์กลางดูนะครับ หนึ่งจุดสามศูนย์ หนึ่งจุดสามศูนย์ ต้องหาตำแหน่งที่มันไม่บุบไม่บี้ มันจะได้เต็มขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งจุดสามศูนย์ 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 หนึ่งจุดสามศูนย์นะครับ เดี๋ยวตัวเลขไม่นิ่ง เพราะว่าคีบไม่สนิท หนึ่งจุดสามศูนย์ โอเค สายทองแดงทุกเส้นมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งจุดสามศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้จะลองคำนวณดูว่าสายไฟเส้นนี้ มันจะเต็มขนาด สิบ สแควร์หรือเปล่า หนึ่งจุดสามศูนย์ หารสอง เพื่อหาค่ารัศมีนะครับ เอาค่ารัศมียกกำลังสอง แล้วก็คูณด้วย พายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สามจุดหนึ่งสี่ แล้วก็คูณด้วยจำนวนเส้น สายทองแดงมีทั้งหมด เจ็ด เส้นนะครับ คูณ เจ็ด เท่ากับ ก็แสดงว่าสายไฟเส้นนี้ มีขนาดพื้นที่หน้าตัดอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสองแปด ตารางมิลลิเมตรนะครับ ก็ยังไม่เต็ม สิบ ตารางมิลลิเมตรนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตามมาตรฐานเขาให้มีเปอร์เซ็นต์ค่าความคลาดเคลื่อนได้เท่าไหร่ได้มากน้อยขนาดไหน อันนี้ต้องไปค้นดูเนื้อหาในมาตรฐานของมอกอีกทีครับ